ส่วนภานุรัจน์ฟอร์ไลฟ์วันนี้ค่ะคุณผู้ชมลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ สมาชิกในครอบครัวนี้ สิบสี่ ชีวิต แต่เดิมก็คือขัดสนอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยิ่งขัดสนหนัก ตอนนี้ต้องไปเก็บขยะนะคะ เพื่อที่จะมาขายเลี้ยงชีพกัน ไปติดตามให้กำลังใจในช่วงนี้ค่ะ
โควิด สิบเก้า พาให้เดือดร้อนหนัก ครอบครัวหนึ่งที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี เผชิญมรสุมจากที่ลำบากกันอยู่แล้ว ตอนนี้ยิ่งแย่ สมาชิกในบ้านมีมากถึง สิบสี่ คน นางตีเมาะตอนนี้อายุ ห้าสิบเก้า ปี ต้องคอยดูแลทั้งลูกทั้งหลานในวัยเรียน กำลังกินกำลังนอน อยู่กันค่อนข้างแออัดในบ้านไม้เก่าผุ หลังคาสังกะสีไม่มีบ้านเลขที่ ไม่มีแม้แต่ห้องน้ำ
ก็อยากให้เขามาช่วยถมดินสร้างห้องน้ำให้ เพราะว่าเด็กอ่ะกลัว ไปเดี่ยวไปยิงเพื่อนมั่งอะไรมั่งแบบนั้นอ่ะ เวลากลางคืนเราสงสารลูกหลาน เขาไป ตามนาอะไรแบบนั้นสงสารให้เขามาบริถ้าเขาณที่นี้ถ้าเขาบริจาคก็จะเอามาสร้างห้องน้ำแล้วก็มาถมดินนิดนึง
ความแร้นแค้นทำให้ต้องดิ้นรนกันทุกทาง ก่อนหน้านี้เลี้ยงชีพด้วยการขายข้าวหลาม เก็บผักสดขายตามตลาดนัด แต่ตอนนี้แม้ใจจะสู้อย่างไรก็ไปต่อไม่ได้ เพราะตลาดนัดปิดหมด ขาดรายได้ ขาดอาหาร ขาดยารักษาโรค ต้องปากกัดตีนถีบไปรับจ้างปลูกยางตัดยาง พอได้เงินมาบ้าง แต่ก็ยังไม่พอ
ตัดยางเขาให้ตัดยางเป็นที่ไง ได้คนละห้าสิบบาทต่อวัน วันหนึ่งได้ร้อยหนึ่งคนละห้าสิบบาท คงไม่พอ ไม่พอ
เด็กๆที่บ้านไม่งอมืองอเท้า พากันตื่นตั้งแต่เช้ามืดออกไปหาเก็บขวดเก็บขยะขาย บางวันได้ก็ดีใจ บางวันหาขยะไม่ได้ก็คอตกกลับบ้าน
มาเก็บขยะทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
ได้อะไรไปมั่ง
ได้เหล็ก แล้วก็ได้ขวด
อืม อืม
ได้กระป๋อง แล้วก็ได้ขวด
อืม
ขวดเหล็ก
อืมแล้วเอาไปไหนครับ
ไปขาย
ได้เงินเท่าไหร่วันหนึ่ง
วันหนึ่งสี่สิบห้าสิบ
หาขยะไม่ได้มีมั่ง
มี
อืมแล้วทำไง
ก็อดนั่น อด
เอามาให้กินมั่ง บางวันก็นักเรียนว่าแม่เก็บไว้สักยี่สิบบาทซื้อปลาแห้ง ยี่สิบบาทนั้นแกเอาไปกินห้าบาท
ชีวิตที่น่าเวทนาสงสาร ทำให้มีผู้เมตตาหยิบยื่นงานให้เด็กๆทำ จ้างไปทำงานบ้านบ้างตามโอกาส ซึ่งเด็กๆเองต่างก็กระตือรือร้น
แกก็มาแต่เช้า ถ้าวันไหนที่คนโตปวดฟันก็ให้น้องสาวมาลา เขาดีมากค่ะ การพูดการจานะคะ แล้วก็สัมมาคารวะนะคะ ครับผมทุกคำเวลาพูด
หวังเพียงทานน้ำใจเมตตาหยิบยื่นความช่วยเหลือตามกำลัง อย่างน้อยก็พอได้ช่วยให้ครอบครัวนี้ได้อิ่มท้องกันไปในแต่ละวัน น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ สาเลมครูผู้สื่อข่าวจังหวัดปัตตานีถ่ายภาพ ภานุรัจน์ฟอร์ไลฟ์ สวัสดีค่ะ
เป็นบางวันไงบางวัน
และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของ เจ็ดสีช่วยชาวบ้านแล้ว เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ